สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจัดส่งนะคะ ทุกผ้าสำหรับตัดผ้าถุงนะ สีฟ้าราชินีวันแม่ค่ะคุณลูกค้าค่ะสีฟ้าราชินีวันแม่นะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ สั่งตัดเนาะหาผ้าอยู่นะ หาผ้าอยู่นะคะ คิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยเลยค่ะ โทรมานะ 0890416008 0890416008จ้ะพี่จ๋านี่ค่ะ คุณพี่นะคะ คุณพี่ลูกค้าประจำของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ คุณลูกค้าประจำค่ะ คุณลูกค้าประจำที่ยังไม่มีนะคะ ผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงไว้ใส่เทศวันแม่ วันแม่ปีนี้ 12 สิงหานะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าโทรมานะ เดี๋ยวนุ่มตัดให้นะ คุณลูกค้าค่ะ ให้ราคาพิเศษ ราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยจ้ะพี่จ๋า ราคาผ้าเนาะ ถ้าคุณพี่มีช่างเองนะ คุณลูกค้าซื้อผ้าไปเลย 690 บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม และที่สำคัญมีของขวัญของฝากพรีเมียมมอบให้ด้วยนะพี่จ๋า นี่จ้ะ 690 บาทจ้ะพี่นะ นี่ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณพี่เรนูนะคะ อยู่จังหวัดราชบุรีค่ะ คุณพี่บอกว่ารับสีฟ้าราชินีลายขอเนาะ รับสีฟ้าราชินีลายขอนะ นี่จ้ะพี่จ๋า นี่แหละแบบนี้เลยนะ หรือว่านะคะ คุณพี่นะคะจะให้นุ่มตัดให้ จะให้นุ่มตัดได้เลยนะคะ จะเป็นตัดแบบผ้าถุงป้ายติดตะขอ ผ้าถุงป้ายติดตะขอนะคะคุณลูกค้าค่ะ ผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ ใส่ง่ายใส่สบายไม่ได้อัดผ้ากาวนะ ไม่ได้อัดผ้ากาวนะคะ ราคา 990 บาท ราคา 990 บาทก็สวยได้ค่ะ 990 บาทก็สวยได้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ใส่ได้เลย เย็นๆ สบายๆนะ ไม่บางนะคะ ผ้าไม่บางนะคะ ผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอเครื่องสองตะกอนะคะ ทอหนาทอแน่น ไม่บางค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สามารถใส่ได้เลย ตัดได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัดได้เลยค่ะ คุณลูกค้าแจ้งรอบเอว แจ้งรอบเอว แจ้งความยาวผ้าถุงเข้ามาได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ รับนะคะ ผืนนี้ให้นุ่มตัดให้คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลย จะรับเป็นแบบป้ายติดตะขอ เป็นอัดผ้ากาวก็ 1,290 บาท 1,290 บาท จากปกติ 1,490 บาทเลยนะ 1,490 บาทนะคุณลูกค้าคะ แต่นะคะสำหรับคุณลูกค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ ทางช่องทาง YouTube ทางช่องทาง YouTube ที่คุณลูกค้าได้เห็นอยู่ตอนนี้นะ คุณลูกค้ากดไลค์ คุณลูกค้ากดแชร์ กด Subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยแล้วเข้าชมคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะ สั่งตัดผ้าถุงได้เลย สั่งตัดผ้าถุงกับร้านเราได้เลยค่ะ เพราะว่าทางร้านของเรานะคะ มีรีวิวเยอะแยะมากมาย รีวิวของจริงเลยนะคะ รีวิวจริงๆ รีวิวเรียวๆ ให้กับคุณลูกค้าได้ดูได้ช็อปเลยค่ะ เพราะว่าคุณลูกค้าสั่งตัด สั่งซื้อ สั่งตัดจริง สั่งซื้อจริงนะคะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สั่งจริงส่งจริง สั่งจริงส่งจริงค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สั่งเข้ามาได้เลยนะ สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ รับผืนไหนแจ้งได้ค่ะ สั่งตัดได้เลยนะคะ ถ้าอัดผ้ากาว อัดผ้ากาวมี2ทรง อัดผ้ากาวมี2ทรงนะคะ เป็นแบบป้ายติดตะขอ เป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ หรือว่าจะเป็นผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ยินดีให้บริการนะคะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าประจำของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราทุกท่านเลยค่ะ แต่ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้นุ่มด้วยนะคะ ฝากแนะนำบอกต่อด้วยสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่มองหาผ้าถุงเนาะไว้ใส่วันแม่ปีนี้นะคะ คิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยเลยค่ะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้ายาวๆเลยนะ คุณลูกค้าจ๋า รีบๆโทรเข้ามาเลยค่ะรีบๆโทรเข้ามานะคะ 0890416008 0890416008 ค่ะทางร้านเรายินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มถ้าชอบนะเหมือนที่นุ่งสวมใส่เนี่ยค่ะเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอแบบปกติเลยนะคะไม่ได้อัดผ้ากาวด้วยนะ990บาทใส่ได้เลยค่ะเย็นมากเย็นสบายมากๆเลยเห็นไหมไม่โป๊นะคะไม่โป๊นะคะลุกนั่งสบายลุกนั่งสบายเข้าห้องน้ำสบายมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะใส่ง่ายใส่สบายยืนใส่ได้แบบสบายเลยค่ะไม่ต้องนั่งใส่ไม่ต้องแบบเนาะเอื้อมเอื้อมแบบนี้นะคุณลูกค้าค่ะคือใส่ง่ายใส่สบายใส่ง่ายใส่สบายค่ะคุณลูกค้าค่ะแบบเนาะเห็นไหมไม่หลุดด้วยนะเห็นไหมใส่ใช้งานได้จริงใส่ใช้งานได้จริงเลยนะคะคุณลูกค้าขารับนะคะรุ่นนี้แบบนี้ก็แจ้งเข้ามาได้เลย990บาท990บาทผ้าถุงผืนแรกอยากให้คุณลูกค้าได้สวมได้ใส่ผ้าถุงผืนแรกอยากให้มีผ้าถุงผืนแรกกันทุกท่านเลยนะทุกท่านเลยทั้ง 7,000 ท่านเลยนะคะคุณลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่มีผ้าถุงนะที่เป็นแบบนี้นะคุณลูกค้าสั่งมาเลยจ้ะเดี๋ยวน้ำตัดให้นะ990บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าค่ะเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ 0890416008 ค่ะวันนี้ขออนุญาตจัดส่งนะคะผ้านะคะสำหรับตัดผ้าถุงนะคะสำหรับแต่กระโปรงแต่กางเกงตัดได้หมดเลยนะคุณลูกค้าค่ะพรีเมียมมากๆนะคะจัดส่งไปที่จังหวัดราชบุรีค่ะคุณพี่เรนูค่ะขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะที่สั่งซื้อสินค้าจากทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเข้ามานะคะขอบพระคุณค่ะ